สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับผม มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกัน ข้าวเที่ยงง่ายๆนะครับ ไส้กรอกเมืองพลนะครับ สี่ไม้ สี่ไม้ที่เขาเจ้าขายอยู่ทางไปบ้านหมู่ม่นเนาะ เมืองพล 10 บาทนี่แหละนะครับ เจ้านี่ ถ้าเห็นป้ายแบบนี้บ่มีผิดหวังนะครับ อันนี้ไม้ละ 10 บาทนะครับ 40 บาท อันนี้ข้าวเหนียวนี่ 10 บาทนะครับ ก็มีได้หมากพริกหน่วย ได้หมากพริกหน่วยมาสามหน่วย <laughs> กับผักก็คือ ผักกับเนี่ยก็แม่นอันกะหล่ำนะครับ 50 บาทสำหรับอาหารวันนี้ มาครับ จวดจวด ง่ายๆ เขาติดมือแต่หัวปีแท้ เขาติดมือ จับนี่ก่อน ลองดูบานติดบ่ <coughs> ซื้อมากินเมื่อไรกันยัง เหมือนเดิม แซ่บคือเก่า เข้าไปแล้ว เรียบร้อยครับข้าวเที่ยงมื้อนี้ 50 บาท 50 บาท ตัวนี้ไม้ละ 10 บาท ซื้อมาสี่ไม้แล้วก็ข้าวเหนียวถุงหนึ่ง ข้าวเหนียวถุงหนึ่งนี่ 10 บาท รวมกันเป็น 50 บาท 50 บาทแบบไม่ต้องทำนะครับ แซ่บ กินยามใดก็แซ่บนะครับ ของที่มีคุณภาพ ของดีมีคุณภาพ แม่นสิเอาไปขายไสก็คุณภาพเหมือนเดิมนะครับ คุณภาพเก่า เนี่ย ไส้กรอก มีไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ ไส้อั่ว แล้วก็มีไม้ละ 5 บาท ไม้น้อยๆ นำนะครับ มันจะมีที่เขาเจ้าจำหน่าย เป็นจุดศูนย์ที่เขาเจ้าเฮ็ดนะครับ ผมไปถามเบิ่งเขาเจ้าอยู่ มันได้ลงทุนแบบใด เฮาสิติดต่อรับอันเนี้ยแบบใด มันค่อยจะได้ขาย อยากขาย ผู้เพิ่นขายอยู่นี่ บ้านหมูม่อนนี่นะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นน้าว่าซั่น เพิ่นก็ว่า โอ้ เฮ็ดแต่ละมื้อเฮ็ดบ่ทัน ขยายก็คงจะบ่คือดอก เพราะว่าเพิ่นรับบ่ทัน ตั้งแต่ที่รับอยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่ไหว เฮ็ดบ่ไหว เพราะเพิ่นลงมือเองนะครับ ลงมือเองอยู่ที่เมืองพลนะครับ เมืองพล แล้วก็เพิ่นก็จะแพ็ค แช่แข็ง แช่หยัง ส่งสาขาย่อยของเพิ่นทุกๆ มื้อนะครับ ทุกๆมื้อที่ผมไปชิมได้รสชาติเก่าอีหลี บ่มีเปลี่ยนแปลงนะครับแซ่บเหมือนเดิม นะครับมันก็บ่ใหญ่ดอกอันนี้หน่อยนะครับพี่น้อง อันนี้หน่อย แต่ว่าแซ่บ10 บาทนะครับ ซุมื้อนี้ของ10 บาทนี่หาซื้อยากแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับกินข้าวเที่ยงกับไส้กรอก นะครับ กับข้าวเหนียว10 บาทอาหารเที่ยง50 บาทไม่ต้องทำนะครับ อิ่ม อันนี้เหลือหนึ่งเดี๋ยวใบเตยกลับขึ้นมาก็จะให้ใบเตยชิมเบิ่งว่า จะกินบ่ครับว่ากินก็ให้พ่อใบเตยนะครับ เหลืออันนึง มันก็มีคุณค่าเด้ ไม้หนึ่งไม่ใช่ว่าไม่มีคุณค่า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ